เป็นศาสนาที่ตื่นอยู่เสมอ พุทธะ แปลว่าผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน รู้จั่งใดจั่งว่าเป็นผู้รู้ ตอนนี้เจ้าเฮ็ดหยังอยู่ นั่งหรือยืน เฮ็ดหยังอยู่ นั่น นั่งอยู่ก็รู้ว่าเจ้าของนั่ง เดินก็รู้ว่าเจ้าของเดิน ย่างก็รู้เจ้าของย่าง ก้าวขาซ้าย ย้ายขาขวา ก้าวขาซ้าย ย้ายขาขวา ทั้งข้างหน้าและข้างหลัง มีสติคอยระวัง รู้ตัวเต็มอยู่เสมอ นั่น ลองเบิ่งมาดิ ย่างถูกแล้วไป เพิ่นย่างซ้าย เฮาจั่งใดมาย่างขวา คันได้ผิดผิดหมดเลยบาดนี้ นั่น เพราะว่าคันได้ผิดคนหนึ่งก็ผิด ซ้ำคำโบราณ ซ้ำคำโบราณเพิ่นว่าไว้ ฟานกินบักขามป้อม สังมาคาคอมัง มังบ่ขี้สามมื้อกระต่ายตาย บัดกระต่ายตายแล้ว จอนพรสังมาเน่า บัดจอนพรเน่าแล้ว เห็นอมผัดเน่านำ เพิ่นว่า นั่น